เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว ดากูริวควบคุมคลื่นพลังได้ดั่งใจนึก เขาสามารถเขย่าพื้นดินให้เกิดแผ่นดินไหว และทำให้บรรยากาศสั่นสะเทือนเพื่อปล่อยกระแสไฟ อีกทั้งยังควบคุมการไหลของอากาศไปตามเจตนา สร้างคลื่นสุญญากาศได้อย่างง่ายดาย แต่ใช้กับเวลโดล่าไม่ได้ผล ย่อมแน่อยู่แล้ว เพราะเวลโดล่าคืออวตารแห่งวายุคลั่ง ดากูริวรู้เรื่องนั้นดี มาถึงขั้นนี้เขาก็ไม่แตกตื่น ในเมื่อเป็นคู่วิวาทกันมาอย่างยาวนาน ย่อมรู้คุณลักษณะซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี ถึงกระนั้นต่อจากนี้เรื่องจะต่างออกไป ยามนี้ดากูริวใช้พลังเต็มที่ กลายร่างเป็นอาชูล่า จึงคิดว่าตนน่าจะได้เปรียบกว่าเวลโดล่า คิดดูแล้วนี่เป็นครั้งที่จะได้ทดสอบพลังนี้กับเจ้าสินะ ดากูริวกล่าว เวลโดล่าก็ตอบโต้ว่า ขอบอกไว้ก่อนว่าข้าไม่เหมือนกับในอดีตหรอกนะ ดากูริวก็พูดว่าปากดีนัก ข้าอุตส่าห์หาข้ออ้างให้เจ้าตอนที่เจ้าแพ้แล้วเชียว ดากูริวได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริง เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่พ่ายแพ้ต่อเวลดานาวา ต่อให้เฟนไม่ถูกผนึก เขาก็คงไม่ต้องพึ่งพาพลังนั้นอยู่ดี ดากูริวแข็งแกร่งถึงป่านนั้น แต่ตอนนี้เมื่อกลายร่างเป็นอาชูล่าแล้ว เขาถึงกับคิดว่าตัวเองก่อนหน้านี้ช่างกระจอกนัก ดากูริวรู้ตัวว่าเลือดของตนแล่นพล่านด้วยความตื่นเต้น บัดนี้ได้เวลาชี้ขาดกับคู่ปรับเก่าแก่เสียที เวลโดล่าแค่สูสีกับตัวเขาก่อนหน้านี้ ดากูริวจึงแน่ใจว่าอีกฝ่ายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาชูล่า เพราะเวทมนต์ไม่ส่งผลอะไรกับอาชูล่า เวลานี้เขามี3เสียน6กรด้วย ซึ่งไร้จุดบอด ยิ่งไปกว่านั้น พลังกายาเหล็กยังทำให้ร่างกายแข็งเหนือล้ำกว่าเพชรไปไกล จึงสะท้อนการโจมตีได้ทุกรูปแบบ ต่อให้กราซอสผู้ครอบครองก๊อตหรือระดับตำนานเทพ โจมตีอาชูล่าในตอนนี้ก็ไม่มีทางให้เกิดแผลสักแผลเดียว ขณะนี้ดากูริวไร้เทียมทานถึงเพียงนั้น นอกจากนี้เขายังกล่าวอย่างยะโสว่าทำให้ข้าสนุกสักนิดเถอะเวลโดล่า เวลโดล่าก็หัวเราะตอบ บอกว่าน่าขำ เอาไว้ชนะแล้วค่อยโม้เถอะ เวลโดล่าทำตัวตามปกติ แม้จะเผชิญหน้ากับดากูริวไม่หวาดกลัวหรือหนักใจ และไม่มั่นใจในพลังของตนเกินไป เพียงแค่เตรียมพร้อมต่อสู้ นั่นคือลักษณะของนักรบเวลโดล่าเองก็เข้าใจดีหากตนแพ้ในตอนนี้พวกลูมินัสและชิออนคงไม่รอดชีวิตเวลโดล่ายอมให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เวลานี้เขามีสิ่งที่ต้องแบกรับถึงจะดูเลาะและแต่เวลโดล่าก็เอาจริงและแล้วการต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นราวกับมหาศึกสัตว์ประหลาดก็ไม่ปานเวลโดล่าปล่อยลำแสงประหลาด Thunderstorm วายุอัศนีกัมปนาตออกจากปากเป็นการทำให้อนุภาคแก่นเวทที่อัดแน่นในร่างกายเกิดประจุไฟฟ้าแล้วยิงออกไปเหมือนลูกปืนใหญ่และเร่งความเร็วจนเกือบเท่าแสงทรงอนุภาพอย่างยิ่งยวดราวกับปืนใหญ่อนุภาคประจุไฟฟ้าแน่นอนว่าไม่มีทางหลบหลีกได้มันปล่อยกระแสไฟฟ้าเมื่อยิงผ่านไปแล้วพุ่งเข้าใส่ดากูริวตรงๆแต่ในวินาทีสุดท้ายดากูริวก็ยื่นแขนข้างหนึ่งออกมาขวาเอาไว้จนมันสลายไปน่าเบื่อจริงๆเวลโดล่าเอ๋ยถ้าไม่ได้เรื่องพันนี้ใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอกนะคำพูดของดากูริวไม่ใช่การยั่วยุแต่มาจากใจจริงแม้แต่การโจมตีแสนร้ายกาจของเวลโดล่ายังไม่ใช่ภัยคุกคามสำหรับดากูริวซึ่งกลายร่างเป็นอาชูล่าแล้วแต่เวลโดล่าไม่ใช่บุคคลที่ดูถูกได้เขาไม่ใส่ใจคำพูดของดากูริวและลงมือขั้นถัดไปตามที่ตั้งใจเอาไว้พูดง่ายๆคือ Thunderstorm เป็นนกต่อแล้วสร้างร่างอื่นของตัวเองด้วยตัวตนคู่ขนานซึ่งเป็นสิทธิอำนาจของ Ultimate Skill ไนส์อลาโทเทฟหรือราชันแห่งความอลหม่านส่งให้อ้อมไปด้านหลังของดากูริวกรณีของเวลโดล่านั้นไม่สามารถใช้งานร่างอื่นพร้อมกันทีเดียวได้มากเท่ากับเวลกินผู้ซึ่งเป็นพี่สาวแต่สร้างได้บ่อยครั้งและใช้ร่างอื่นที่มีพลังต่อสู้เทียบเท่าตนเองได้เหมือนหมากใช้แล้วทิ้งความอันตรายจึงร้ายกาจอย่างยิ่งยวดกรงเล็บของมังกรหรือร่างอื่นของเวลโดล่านั้นตะปบใส่ดากูริวของจริงมันทางนี้ตั้งหากเอาไปกินซะ Dragon Claw กรงเล็บทำลายล้างชื่อท่าตรงไปตรงมาแต่รับประกันอานุภาพได้กรงเล็บมังกรของเวลโดลาตะปบเข้าด้วยความเร็วสุดยอดแม้จะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับร่างใหญ่ยักษ์ของมังกรแต่มีพลังตัดแยกที่สามารถฉีกสสารใดๆในโลกให้ขาดออกจากกันได้กรงเล็บหน้าพันพึงซึ่งงอกจากนิ้วทั้ง6บนมือของเวลโดลาเปล่งประกายสีม่วงลึกลับขณะเฉือนร่างของดากูริวพลังกายาเหล็กของดากูริวกับพลังตัดแยกของเวลโดล่าปะทะกันก็ให้เกิดเสียงราวกับโลกแตกร้าวเกิดแรงกระแทกจากนั้นแขนของทั้งสองฝ่ายก็หายไปแขนหนึ่งของดากูริวซึ่งป้องกันกรงเล็บของเวลโดล่าไว้สูญสลายไปหมดและหมัดซ้ายของเวลโดล่าซึ่งโจมตีสำเร็จก็สูญสลายไปเช่นกันเท่ากับเสมอกันกระนั้นกรณีของเวลโดล่าเป็นแขนข้างหนึ่งของร่างอื่นย่อมไม่เสียหายอะไรมากเพียงแต่ดากูริวก็ไม่ด้อยกว่าถึงจะเสียแขนไปข้างหนึ่งก็ฟื้นฟูได้ในพริบตาเดียว ชิ อุตส่าห์ทำให้ร่างกายทนทานเหลือเชื่อของเจ้า บาดเจ็บได้ทั้งที แต่ฟื้นฟูได้อย่างที่คิดเลย เวลโดล่ากล่าว ดากูริวก็บอกว่าพูดออกมาได้ เจ้าต่างหากล่ะที่น่าเหลือเชื่อ เวลโดล่าน่าตกใจจริงๆ ที่ทำร้ายข้าในตอนนี้ได้ต่างฝ่ายต่างบ่นเรื่องความไม่สมเหตุสมผลของแต่ละฝ่ายใส่กัน เวลโดล่านึกโมโห เพราะการโจมตีซึ่งตั้งใจจะปลิดชีพไม่ได้ผลเท่าไหร่ ส่วนดากูริวรู้สึกขุ่นเคือง เพราะร่างกายไร้เทียมทานที่ตนภูมิใจ มีบาดแผลเอาง่ายๆ เข้ากันได้ดี แม้แต่ในเรื่องแบบนี้ สมกับที่เป็นคู่ปรับกันมาอย่างยาวนาน ต่างฝ่ายต่างตั้งใจจะลองเชิงเท่านั้น การโจมตีทั้งสองรุนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่านับจากนี้ไปคือการเอาจริง ในที่สุดเวลโดล่าก็คิดว่าไม่ใช่เวลามามัวสนุกสนานกับการต่อสู้ เขาเรียกร่างอื่นที่ใช้ไม่ได้ผลกลับมารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงไม่เสียพลังงานเท่าไหร่นัก เวลโดล่ายังสบายดี ถ้าต่อสู้ไปในลักษณะนี้ ความเร็วในการฟื้นฟูแก่นแท้จะเหนือกว่าเสียด้วยซ้ำ แต่ดากูริวก็คงเป็นอย่างนั้นเช่นกัน การโจมตีผิวเผินไร้ความหมายต่อทั้งสองฝ่าย เวลโดล่าเข้าใจเรื่องนั้นดีและประสบมากับตัวแล้ว ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะใช้ท่าใหญ่ได้ในทันที ในเมื่อคาดหวังให้คู่ต่อสู้ประมาทไม่ได้ ก็จำเป็นต้องหาทางสร้างช่องโหว่ สิ่งสำคัญอันดับแรกคือชิงความได้เปรียบของตัวเองมาให้ได้ แบบเดียวกับทำให้เสียหลักในยูโด การทุ่มสุดกำลังตั้งแต่ศึกอุ่นเครื่อง นับว่าโง่เขลาเป็นที่สุด มังกรวายุคลั่งกับเทพแห่งการทำลายล้าง เป็นตัวตนที่ทัดเทียมกัน พลังขั้นสุดยอดนั้นหลายกาจเหลือแสน ฝ่ายที่รีบร้อนย่อมได้รับความปราชัย แต่ว่าเวลโดล่ามองข้ามหลักการนั้นโดยสิ้นเชิง และเริ่มโจมตีใส่ดากูริวแบบเดินหน้าเต็มตัว ไม่ยั้งมือเลยนะ วิงเบสปีกมังกรเหินฟาดฟัน เวลโดล่าสร้างร่างแยกขึ้นมาหลายร่าง มันต่างจากร่างอื่นที่พอผสานกับจิตสำนึกแล้วจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระไม่ได้ แต่พวกมันรับคำสั่งในการเคลื่อนไหวล่วงหน้า เพื่อให้มีอานุภาพเท่ากับตัวจริงร่างแยกจำนวนมาก บินเข้าไปกลุ่มลุมดากูริวด้วยความเร็วสูง ก่อนจะกระพือปีกสร้างแรงสั่นสะเทือน กลายเป็นคมมีดความถี่สูง แรงสั่นสะเทือนจากปีกใหญ่เล็กสองคู่ สร้างแดนคมมีดสิ้นชีพสะบั้นพันธะโมเลกุล แต่ดากูริวไม่ตื่นตระหนกชิเป็นคนที่เดาทางไม่ออกเหมือนเดิมเลยนะแม้จะพูดเช่นนั้น แต่ดากูริวก็รับมือเวลโดล่าได้อย่างเหมาะสมในเวลาเช่นนี้ นั่นคือใช้ดาบต่อต้านคมมีด ศีรษะของกราซอซึ่งอยู่ด้านข้าง เลื่อนมาด้านหน้าแทนที่ดากูริว และยกเกรซอสขึ้นในมือสองข้างของร่างหลัก แล้วตวัดสุดแรง ดากูริวขับไล่ร่างแยกของเวลโดล่าเหมือนกับปัดแมลงวันแม้แต่การโจมตีต่อเนื่องจากแดนคมมีดปลิดชีพของร่างแยกจำนวนมากยังเป็นเพียงการเล่นซุกซนของเด็กสำหรับดากูริวปลายดาบใหญ่ซึ่งยาวกว่า10 เมตรและคู่ควรกับการอยู่ในมือเทพยักษ์แหวกอากาศด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเสียงกราซอสเป็นผู้เยี่ยมยุทธอยู่แล้วด้วยความสามารถของเขาย่อมก่อให้เกิดสมดุลที่มองไม่เห็นอย่างอาณาเขตดาบสัปยุทธไหลผู้ตานขึ้นมาได้ทันทีที่ลุกล้ำเข้าสู่อาณาเขตดาบสัปยุทธไหลผู้ตานร่างแยกของเวลโดล่าก็ถูกทำลายลงจนหมดเวลโดล่าแดนคมมีดสิ้นชีพจำนวนมากถูกกำจัดสิ้นโดยไม่อาจจะสร้างผลงานใดๆได้เลยดากูริวไม่หยุดยั้งการโจมตีศีรษะของเฟนเลื่อนมาด้านหน้าบ้างคุกผนึกตีตรวนในมือของเฟนมีไกเนียโซ่ผนึกมารศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพันธนาการได้แม้แต่เทพเจ้าเขาลองใช้มันมัดร่างของเวลโดล่าดูเฮ้ย โซ่ที่เฟนปล่อยออกมาเข้ามัดเวลโดล่าในร่าง Dragon Mode ไว้ร่างแยกจำนวนมากหายไปเหลืออยู่เพียงเวลโดล่าที่ถูกมัดแน่นเท่านั้นเสียใจด้วยนะเวลโดล่าเจ้าคงพยายามหลอกล่อข้าแต่เปล่าประโยชน์ข้ามองตัวจริงของเจ้าออกอย่างง่ายดายด้วยเนตรเที่ยงแท้ของข้าแล้วดากูริวบอกเช่นนั้นเนตรเที่ยงแท้ของดากูริวค้นพบร่างเดี่ยวที่มีปริมาณพลังงานสูงสุดในหมู่ร่างแยกจำนวนมากได้ไม่ยากเย็นไม่ว่าเวลโดล่าจะปล่อยตัวปลอมออกมามากเพียงใดย่อมไร้ความหมายเมื่อเผชิญเนตรเที่ยงแท้นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นเวลโดล่าซึ่งถูกมัดด้วยโซ่กลายเป็นหมอกสีดำหายไปจากนั้นเสียงล่าเริงไม่เข้ากับสนามรบก็ดังกึกก้องเสียใจด้วยนั่นตัวปลอมของข้าจ้าเวลโดล่าตะโกนเยาะเย้ยเพื่อเป็นการยั่วยุดากูริวดากูริวไม่อาจจะซ่อนความตกใจเอาไว้ได้พร้อมกันนั้นยังหงุดหงิดอีกด้วยเพราะอีกฝ่ายหลอกเนตรเที่ยงแท้ได้ง่ายดายเหลือเกินโอ้โหไม่นึกว่าจะตบตาข้าได้น่าทึ่งใช่ไหมล่ะชายลูกเล่นแบบไหนกัน เฮ้อดากูริวเอ๋ยนั่นแหละคือความต่างชั้นระหว่างข้ากับเจ้า เวลโดล่าโพร่งด้วยใบหน้าอวดเบงชนิดที่เหมือนจะมีเสียงประกอบดังพางเลยทีเดียวทั้งที่ไม่ได้ต่างชั้นกันขนาดนั้นแต่เวลโดล่าก็เริ่มหลงเหลิงนิดหน่อยถึงแม้เจ้าจะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงก็ไม่อาจจะชนะข้าได้หรอกพอมีเหตุผลที่ทำให้ชนะไม่ได้อยู่ยังไงล่ะเวลโดล่าพูดจาแฝงปริศนาไปเรื่อยเปื่อยเช่นนั้นคำพูดนั้นปราศจากหลักฐานแน่ชัดแต่กลับหลอกดากูริวได้ดากูริวเป็นที่เกรงกลัวในฐานะอวตารแห่งความเหี้ยมโหดแต่เนื้อแท้แล้วเขาเป็นคนซื่อตรงเห็นได้ชัดจากการที่เขามีบุคลิกน่านับถือยิ่งกว่าใคร ในออกตาแกมเหตุผลที่ทำให้ข้าชนะไม่ได้งั้นหรือดากูริวกล่าวถามเวลโดล่าจึงบอกว่าถูกต้องแล้วข้าเองก็พัฒนาขึ้นนะถ้าเจ้าคิดว่ามันเหมือนแต่ก่อนแบบนั้นก็แย่นะสิเวลโดล่าบอกเช่นนั้นแย่เสียที่ไหนถ้าอีกฝ่ายประมาทก็น่าตื้นตันใจด้วยซ้ำทว่าคนอย่างเวลโดล่าย่อมไม่คิดเช่นนั้นเวลโดล่าจึงหลบเลี่ยงคำถามของดากูริวแต่เวลโดล่าคิดว่าตนเอาชนะดากูริวได้จริงๆเพราะว่าตนพัฒนาขึ้นและได้สิทธิอำนาจใหม่มาไม่มีอย่างอื่นให้อธิบายไปมากกว่านั้นแล้วดากูริวผู้ไม่รู้เรื่องนั้นจึงถูกหลอกเอาถึงจะไม่ได้ผลเต็มที่ก็ตามอันหนึ่งสำหรับวิธีที่เวลโดล่าใช้หลอกเนตรเที่ยงแท้นั้นเดิมทีแล้วไม่มีทางไหนที่จะหลอกลวงเนตรเที่ยงแท้ได้ลูกเล่นที่ช่วยให้ทำเช่นนั้นได้อยู่ในสิทธิอำนาจของ ultimate skill ในอาราโทเทฟของเวลโดล่าคือการควบคุมความน่าจะเป็นนั่นเองเวลโดล่าปรับเปลี่ยนความน่าจะเป็นแห่งการดำรงอยู่ของตนเองและสลับร่างกับร่างแยกในพริบตาเหมือนกลโกงประเภทหนึ่งหากใช้ตัวตนคู่ขนานกับควบคุมความน่าจะเป็นรวมทั้งควบคุมช่องว่างปริภูมิเวลาควบคู่กันจะหลอกลวงวิเคราะห์ประเมินด้วยสิทธิอำนาจทุกรูปแบบได้อย่างแน่นอนเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งซึ่งเวลโดล่าใช้บ่อยๆในทุกสถานการณ์เวลโดล่าได้รับความแข็งแกร่งซึ่งทำให้แตกต่างจากสมัยก่อนอย่างที่เจ้าตัวโอ้อวดนอกจากเกณฑ์ที่เห็นได้เด่นชัดอย่างปริมาณพลังงานแล้วเขายังภาคเพียรไม่เว้นแต่ละวันเวลโดล่ามีภาพลักษณ์ว่าเอาแต่เล่นเป็นประจำแต่ก็มันฝึกซ้อมด้วยเหตุนั้นแม้จะไม่เข้าใจหลักการอย่างละเอียดในสิทธิอำนาจของตนเขาก็ล่วงรู้วิธีใช้ด้วยสัญชาตญาณจึงอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้แต่เวลโดล่าคิดว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะจริงๆแล้วเขาอธิบายมันไม่ได้หากว่าเขาเข้าใจดีคงอธิบายอย่างโอ้อวดไปแล้วแต่เวลโดล่ากลับไม่เข้าใจซึ่งนั่นนับเป็นโชคดีดากูริวไม่คาดหวังว่าจะได้รับคำตอบอยู่แล้วเขาพูดต่ออย่างไม่ใส่ใจว่าอยากบอกว่าพูดเพ้อเจ้ออยู่หรอกแต่ท่าทางเรื่องที่พัฒนาขึ้นจะเป็นความจริงต่างกับสมัยก่อนจริงๆนั่นแหละดากูริวกล่าวเช่นนั้นสมัยก่อนเวลโดล่าอาละวาดโดยอาศัยพลังอย่างเดียวแต่ตอนนี้เขาใช้สมองในการต่อสู้รู้จักใช้สิทธิอำนาจมาช่วยต่อสู้กับดากูริวจนได้เปรียบดากูริวชื่นชมว่าเรื่องนั้นน่ายอมรับแต่ไม่ได้แปลว่าจะยอมรับความพ่ายแพ้ดากูริวสนทนาพลางสร้างสถานการณ์ที่เอื้ออำนวยต่อตนนั่นเป็นเทคนิคการต่อสู้อย่างหนึ่งถึงแม้ดากูริวจะแข็งแกร่งป่านนี้ก็ยังไม่ละเลยการใช้กลเม็ดเล็กๆน้อยๆเขามองว่าการใช้ลูกเล่นแบบนั้นเพื่อสร้างความได้เปรียบให้มากที่สุดเป็นสิ่งสำคัญด้วยซ้ำเป้าหมายของดากูริวมีสิ่งเดียวตั้งแต่ต้นนั่นคือตั้งใจจะชี้ขาดด้วยท่าใหญ่ในทีเดียวไม่ใช่เก็บเล็กผสมน้อยแบบเวลโดล่า พลังของเจ้ายอดเยี่ยม ถ้าอย่างนั้นจะปิดฉากด้วยวิชาที่ร้ายกาจที่สุดของข้าเอง ดากูริวกล่าว เขาสำรวจพื้นที่เงียบๆ และขยายขอบเขตของคลื่นแทรกแซง จากนั้นก็ตรวจดูภายในพื้นที่ด้วยเนตรเที่ยงแท้ อย่างละเอียดจนแน่ใจว่าไม่มีร่างแยกของเวลโดล่าซุ่มซ่อนอยู่ แล้วตัดแบ่งมิติเพื่อสร้างพื้นที่แบ่งแยกขึ้น ภายในมิติที่ถูกกั้นแบ่งนั้น มีเพียงเวลโดล่ากับดากูริวดำรงอยู่ เวลโดล่าเอะใจถึงความผิดปกติ แต่ก็สายเกินแก้ จับได้แล้วเวลโดล่า ตอนนี้ได้เวลาตัดสินให้รู้ผลเสียที จงพินาศซะ ควาซาเบรก พลังเทพถล่มปริภูมิเวลา ท่าลับที่ดากูริวปล่อยออกมาแผ่ไปทุกตารางนิ้วในมิติที่ถูกตัดแบ่ง ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง โดยมีดากูริวเป็นจุดศูนย์กลาง ซึ่งก่อให้เกิดคลื่นสั่นสะเทือนเหนือมิติ และเวลาที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เมื่อมันท่วมท้นภายในมิติ ก็เกิดคลื่นแทรกแซงทำลายล้างจนไม่อาจจะคืนสู่สภาพเดิมได้พอดากูริวปิดผนึกไม่ให้ขยายตัวต่อไป มิติที่ถูกบีบอัดไว้จึงส่งเสียงโหยหวน นี่คือลำแสงทำลายล้างกลืนกิน อันก่อให้เกิดจากการผลาญพลังงานของดากูริวถึง 60% ดากูริวแปลงร่างกายให้เปรียบเสมือนหลุมดำทำลายสสารทุกอย่างในห้วงมิติ ดังใจนึกก่อนจะดูดกลืนเข้าไป การเสียดสีที่เกิดขึ้นในมิติทำให้แสงเจิดจ้าเอ่อล้นออกจากมิติแบ่งแยก ดูเหมือนภาพฝันและน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน หากโดนพลังงานเข้มข้นขั้นสุดยอดปานนี้แทรกแซง ย่อมไม่มีสิ่งมีชีวิตใดดำรงชีพอยู่ได้ ได้แต่แตกสลายกลายเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงให้กับดากูริวเท่านั้น <laughs> ลำพองซะจริงนะเวลโดล่าเอ๋ย ต่อให้แยกร่างจริงไม่ออก แค่กำจัดเจ้าไปพร้อมกับร่างแยกทั้งหลายก็หมดสิ้น ก็พอ ดากูริวหัวเราะเยาะท่าลับนี้ทำได้ทั้งโจมตีและป้องกัน เป็นท่ายอดเยี่ยมซึ่งสามารถฟื้นฟูพลังงานในระหว่างที่ใช้ไปได้ด้วย เพียงแต่พลังงานที่ดูดกลืนมา ส่วนใหญ่จะใช้ในการรักษาการดำรงอยู่ของตนเอง ซึ่งสูญเสียพลังจากการใช้ท่านี้ ไม่อย่างนั้นดากูริวจะสูญสลายไปเองควาซาเบกก่อให้เกิดพลังงานมหาศาลจนยากจะจินตนาการ ด้วยการขยายตัวและบีบอัดซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับเป็นท่าอันตรายซึ่งหากควบคุมผิดพลาด ก็อาจจะกลายเป็นดาบสองคมสำหรับดากูริว แน่นอนว่าเป็นวิธีการโจมตีสังหารในครั้งเดียว ไม่สามารถใช้ติดต่อกันได้ เพราะฉะนั้นทันทีที่ใช้ท่านี้ย่อมได้รับชัยชนะเป็นแน่แท้ แผนของเวลโดล่ายอดเยี่ยมก็จริง แต่คงไร้ค่าเมื่อเจอความรุนแรงขั้นเด็ดขาด ดากูริวแน่ใจว่าทำลายล้างเวลโดล่าจนสิ้นแล้ว และตั้งท่ารอดูผลลัพธ์ ควาซาเบกสร้างความเสียหายจนมิติที่แบ่งแยกไว้พินาศสิ้น ดากูริวดูดกลืนมันเข้าไป แล้วทุกอย่างก็กลับสู่มิติเดิมในที่สุด เศษเสี้ยวที่หลงเหลือของกระแสพลังงานมหาศาลทำให้มิติกำลังบิดเบี้ยว เมื่อเวลาผ่านไป มิติจะถูกปรับให้สอดประสานกับรอบข้างจนกลับเป็นดังเดิมแต่นั่นคือร่องรอยของการทำลายล้างอันย่อยยับซึ่งยากจะพรรณนาเห็นแค่นี้ก็เข้าใจแล้วว่าเป็นวิชาที่อันตรายเพียงใดบนโลกใบนี้ไม่มีทางมีผู้ที่ทนต่อการโจมตีระดับนี้ได้กระทั่งตัวตนของเวลโดล่าก็สมควรแตกสลายไปด้วยและสูญสลายไปพร้อมกับการพังทลายของมิติสำหรับตระกูลมังกรอาจจะคืนชีพมาในอีกสักวันหนึ่งแต่ไม่มีทางที่เวลโดล่าคนนั้นจะคืนชีพและผู้ชนะในเวลานี้ก็คือดากูริวเรื่องมันควรจะเป็นเช่นนั้นแต่กลับมีเสียงไม่ทุกข์ไม่ร้อนดังขึ้นในสนามรบโอ้ยเมื่อกี้เกือบไปแล้วเชียวดากูริวเบิกตาโพลงด้วยความตกตะลึงเขาไม่อยากจะเชื่อหูตัวเองถึงขั้นคิดว่าตัวเองหูฝาดไปบ้านะเจ้าเจอไอ้นั่นเข้าไปแล้วยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอสถานการณ์น่าเหลือเชื่อจนดากูริวตะโกนออกไปโดยไม่รู้ตัวเขาไม่เคยใช้ควาซาเบกกับเวลดานาวาด้วยซ้ำเนื่องจากก่อนหน้านี้เขาควบคุมไม่ได้นี่จึงเป็นไพ่ตายซึ่งใช้ได้เมื่อพัฒนาขึ้นแล้วอย่างตอนนี้นับเป็นท่าลับสุดยอดซึ่งปล่อยออกไปหมายทำให้เวลโดล่าดับสูญโดยสมบูรณ์เป็นธรรมดาที่ดากูริวจะหวั่นวิตกหากโดนเข้าอย่างจังต้องสูญสลายแน่นอนเพราะอยู่ในมิติจำกัดจึงไม่มีหนทางหลบหนีไม่ว่าคิดอย่างไรก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่เวลโดล่าจะปลอดภัยแต่เวลโดล่าเอาชีวิตรอดมาได้จริงๆเจ้าทำอะไรลงไปกันแน่ดากูริวกล่าวถามเวลโดล่าก็หัวเราะกากออกมาบอกว่าของแค่นี้เป็นเรื่องขี้ปะติ๋วสำหรับข้าอยู่แล้วจังหวะนี้เขาทำปากดีจนถึงที่สุดพอดูดีๆแล้วเวลโดล่าไม่ได้ไร้บาดแผลปีกใหญ่เล็กสองคู่ขาดลุ่งลิงทั่วล่างนั้นเต็มไปด้วยบาดแผลและมีไอสีดำลอยขึ้นมาเพราะขาดแคลนพลังงานซึ่งจำเป็นต่อการรักษาการดำรงอยู่แก่นเวทจึงเริ่มรั่วไหลเป็นอาการร้ายแรงถึงชีวิตสำหรับสิ่งมีชีวิตแบบจิตซึ่งพวกเดมอนหรือเผ่าปีศาจจะประสบอยู่บ่อยๆความจริงแล้วเวลโดล่าก้าวขาสู่ความตายไปแล้วข้างหนึ่งเขาใช้ควบคุมความน่าจะเป็นของ ultimate skill ในอาลาโทเทฟทำให้ความน่าจะเป็นแห่งการดำรงอยู่ของตนลดลงถึงขีดสุดจนลอดพ้นจากคลื่นแทรกแซงของพลังงานทำลายได้เฉียดฉิวและสามารถหลบหลีกคลื่นพลังพิฆาตได้โดยปล่อยให้มันผ่านร่างกายตัวเองไปแต่ใช่ว่าจะไม่บาดเจ็บร่างแยกของเวลโดล่าหายไปหมดและร่างจริงก็ได้รับความเสียหายจากผลกระทบของคลื่นแทรกแซงการที่เวลโดล่าผู้เป็นตระกูลมังกรโดนไล่ต้อนถึงขนาดนี้บ่งบอกได้ว่าควาซาเบกเป็นวิชาที่น่ากลัวปานใดหากเป็นเวลโดล่าในสมัยก่อนต้องดับสูญไปแล้วแน่นอนถ้างั้นลองเจออีกหนไหมล่ะดากูริวกล่าวถามเวลโดล่าถึงกับร้องจากออกมาถึงจะรู้ว่านั่นเป็นแค่คำขู่แต่เวลโดล่าก็ถึงกับสะดุ้งเลยทีเดียว แล้วก็จบตอนที่ 6 เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย